สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัว Avalon กันนะครับ Avalon A 1246 85T ครับ 1246 85T เป็นของที่ลูกค้าสั่งนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ packing ที่จะมา แวบ โอ้หนักหนัก หนักอยู่ครับ โอเคดูนะครับ Avalon นะครับ ด้านหนึ่ง เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่มือหนึ่ง ประมาณนี้ เสียบปลั๊กเข้าได้ด้านเดียวต้องมีตัวแปลงด้วยนะครับ สายแลนพัดลม2ตัว ปึ๊บ ก็เงาหน่อยด้านนี้ เขียนชัดเจนนะครับ 1246 85T โอเค เดี๋ยวจะไปทำการทดลองกันนะครับ โอเค สายลักษณะแบบนี้รูลักษณะแบบนี้ครับ สายทั่วไปของเราเนี่ยครับ มันไม่สามารถเข้าได้นะครับ ไม่สามารถเข้าได้ เราเลยต้องไปหาตัวแปลงมาครับ แปลงจากแบบทั่วไป กลับไปหาแบบที่ตัวนี้รองรับ เพราะฉะนั้นเอาสายทั่วไปเนี่ยครับของเราไม่อยากใช้คำว่าทั่วไปนะครับ ต้องสายต้องหนาหนาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อรองรับตัวนี้ได้ เอาให้เสียบเข้าไปแวบ สายนี้ที่ใช้ก็คือความหนาอยู่ที่ 2.0 มิลนะครับ แล้วก็จากนั้นถึงจะได้เอาตัวเนี่ยครับเสียบเข้าไปได้ โอเคสำเร็จแล้วนะครับ เรื่องสาย โอเค ต่อมาเข้ามาในห้องขุดนะครับ ก็เตรียมเสียบสายแลน แวบ สายแลนก่อนนะครับ จากนั้นก็เสียบสาย power ผ่านตัว stabilizer นะครับ เครื่องอื่นปิดไว้ก่อนครับ จะได้เพราะว่า stabilizer มันแค่ 5,000 kVA ไม่อยากให้มันดึงไฟกันนะครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ เครื่องทำงานนะครับ ฝั่งนี้ดูดเข้า ฝั่งนั้นเป่าออกนะครับ โอเคเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับ หน้าจอ IP โอเคนะครับ ตอนนี้มาที่ Scan My IP วัด Advanced IP Scanner นะครับ เพื่อที่จะหาว่าตัวที่เราเพิ่งเสียบเนี่ย มันเป็น IP อะไร โอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างที่มันหาสรุปว่าหาเสร็จแล้วปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ มาดูตัวนี้ของตัว Avalon เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้คล่องทีเดียว แต่ก็พยายามไปครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ หา IP แป๊บหนึ่งแล้วจะเปิดใหม่ สรุปเป็นตัวนี้นะครับ 78 นะครับ ขึ้นสีฟ้าออนไลน์อยู่ ก็เลยไปเปิดหน้าใหม่ แล้วก็ใส่ 10.10.78 นะครับ ตอนนี้ปุ๊บน่าจะเป็น root นะ OOT แบบ ROOT enter อ่ะ เข้าได้แล้วนะครับ โอเค ต่อครับ คราวนี้ครั้งแรกเวลาเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ น่าจะได้เข้าไปใส่ pool นะครับ pool ของลูกค้าที่สั่งมาครับแว็บโอเค เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องอันนี้บางลูกค้าอาจจะไม่อยากให้รู้ก็คือขอเป็นความลับกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ โอเคนะครับ ขุดปกตินะครับ อุณหภูมิ รอบของพัดลม Mining ปกติ Network 393 millisecond Hash rate โอเคนะครับ 85 hash rate ตามที่สั่งมา 85 C ก็โอเคนะครับ Rejected 13% ไม่แน่ใจว่าทำไมตัวนี้ขึ้น 13% ถ้าน้อยกว่านี้ได้ก็ดี แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องลองถามผู้เชี่ยวชาญดู ทำงานไปแล้ว 44 นาที 53 วินาที โอเค จะทำการปิดแล้วนะครับ คราวนี้เรื่องการปิดนี่สำคัญนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะขออธิบายก่อนครับ เวลาปิดนะครับ อย่าเพิ่งไปชักปลั๊กออกหรือกดปิดนะครับ ห้ามนะครับ เอาเฉพาะสายแลนออกก่อนครับ เอาสายแลนออก เดี๋ยวจะไปคุยข้างนอกต่อนะครับ ข้างในหนวกหู โอเค เวลาปิดนะครับ ไม่ควรที่จะดึงปลั๊กออกนะครับ เอาสายแลนออกก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าให้เครื่องไม่ขุด เอาสายแลนออก ตอนนี้ตัวนี้จะหายไปนะครับ เพราะว่าเราดึงสายแลนออกแล้ว นะคราวนี้เครื่องจะไม่ขุด แต่สังเกตไหมครับ ยังได้ยินเสียงอยู่ ยังหนวกหูอยู่ พัดลมยังทำงานอยู่ พัดลมกำลังเป่าลมร้อนออกให้หมดจากเครื่องครับ ไม่อยากให้เครื่องร้อน เวลาปิดเสร็จ เอาลมร้อนออกให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นพัดลมจะเบาลงถึงทำการปิดได้นะครับ ขอบคุณมากครับ